วันนี้นะครับพี่ยักษ์ก็จะพาน้องๆมาเปิดกล่องสุ่มอุปกรณ์ออฟโรดจากยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็คือเป็นกล่องสุ่มออฟโรดนะครับนี่กล่องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดในบ้านกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ยิ้มจัดอะไรให้เรานะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออันนี้ก็คือถาดรองล้อหรือเปล่า น่าจะใช่นะแล้วก็เอ้ยนี่ ที่เด็ดอยู่ตรงนี้นี่ ต้นกล้าต่อไปเราจะไม่ติดตมอีกแล้วถ้ารถคันไหนมันแบบว่าเราไม่มีที่จอดใช่ไหมล่ะ ถ้าเราไม่มีที่จอดเราก็แค่ลากมันออกมาเราลากมันออกมาแล้วเราก็เกี่ยวมันเข้าไปซะ แล้วก็ดึงมันมาเลย
โอ้โห
เห็นไหมเราก็ดึงมันออกไปแล้วเราก็จอดแทน โอเคครับคุณดูก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วสันขวานยักษ์ครับผมกับเจ้าjeepเชอโรกีสี ทหารเหมือนกันเลย เห็นปะ พี่เบิ้มกับพี่จิ๊บเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันแบบพ่นแบบไม่ต้องคิดอะไรมากกับพ่นแบบว่าพ่นโง่โง่ทุกคนแบบพ่นพ่นพ่นเลยครับพ่นทับอย่างเดียวนะทุกคนนะวันนี้นะครับพี่ยักษ์ก็จะพาน้องๆมาเปิดกล่องสุ่มอุปกรณ์ออฟโรดจากยิ้มน้อยยิ้มใหญ่หรือยิ้มหรือช่องเบียนซ่าหรือช่องอะไรอีกไม่รู้นะครับผมวันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่มจากพี่ยิ้มนะครับทุกคนนะก็คือเป็นกล่องสุ่มออฟโรดนะครับนี่กล่องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดในบ้านกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ยิ้มจัดอะไรให้เรานะครับผมแล้วก็คือเขาบอกว่าเขามีชุดนู่นชุดนี่ในกล่องให้ด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปเปิดกันดูนะครับ ว่าในกล่องสุ่มของยิ้มเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเราทุกคนไปคุณดูมาดูกล่องแรกเลยนะผมก็กล่องแรกนี่ครับก็จะเป็นกล่องยาวๆยาวมากเลยทุกคนแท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 นตัดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ อันนี้ก็คืออะไรวะต้นกา
อืม
น่าจะเป็น
ลองล้อไหมครับ
ถาดรองล้อหรือเปล่า น่าจะใช่นะเป็นถาดเวลารถติดโคลนนะทุกคนแต่ว่าทำไมได้สีแดงวะ โอ้โหจัดให้แบบว่าให้มันเข้ากับสีรถหน่อยไม่ได้อะ ได้สีแดงอันนี้เป็นถาดรองล้อ2อันนะครับผมแล้วเราจะไปทำการติดตั้งนะฮะข้างบนรถ
แล้วเราก็จะไปติดโคลนอีก
นะครับ ใช่แล้วพอเราไปติดโคลนอีกเราก็จะได้แบบว่ารอดตายไม่ต้องหาหมูหาไม้ไงมา อันนี้นะครับผมเนี่ย โอ้หนักหนัก นี่จาก ADM นะฮะทุกคน มาเปิดกันเลย ไม่ให้ดูอันแรกก่อนนี่ครับผมเป็นสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ นี่เดี๋ยวเราจะไปติดรถเราแล้วทุกคนผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับทุกคน ADM นะทุกคนนะ แล้วก็อันนี้เป็นการประกอบและติดตั้งนะครับผมแล้วก็จะมีเฮ้ยอันนี้คือที่เกี่ยวเนื้อในตลาดอะทุกคนเห็นไหมเวลาเขาขายเนื้อในตลาดเขาจะเอาเนื้อเข้ามาเกี่ยวตรงเนี้ยใช่ไหมเนี่ยโครงวัวโครงอะไรก็มาห้อยตรงเนี้ยน่าจะใช่นะต้นกล้า แล้วก็มีน็อตนะฮะอันนี้ก็เป็นน็อตน่าจะเป็นน็อตก่อสร้างนะทุกคนนะ เอามาสร้างบ้านนะทุกคนเราเปิดให้ดูเลยดีกว่าแง่มีกระเป๋าดำๆมีกระเป๋าดำๆมาหนึ่งอันเขาบอกว่าเป็นชุด Happy Meal แต่มันเกี่ยวอะไรกับอุปกรณ์ออฟโรดวะเนี่ย ถุงมือหน้าถุงมือก่อสร้าง
ไว้ดึงสลิงมั้งครับ
แล้วก็ ที่เกี่ยวเนื้ออีกแล้วหนึ่งอันนะฮะแล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอ่ะต้นกล้า
หลอกนะครับ
ลอกเอามาทำไมวะงงยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคนนะเราเป็นแบบว่ามือใหม่มากเป็นกระเป๋าแล้วก็เปิดเข้ามาอันนี้จะเป็นที่แน่ๆเลยคือเชือกลากนะครับผมเชือกลากแน่นอนนะฮะเชือกลากนะครับไว้ลากแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโฟมนะทุกคนเนี่ยอันนี้โฟมแน่นอนนะฮะ แล้วก็เย้ อันนี้คือรีโมทคอนโทรลเนี่ยน้องๆอาจจะไม่รู้นะครับผมว่ามันคือรีโมทคอนโทรลนะฮะอันนี้มันเป็นอุปกรณ์เล่นรถบังคับนะทุกคนที่ยิมส่งมานะ เนี่ย เอาไปเสียบเนี่ยสามารถเอาไปเสียบไฟบ้านแล้วก็กดโยกเล่นอย่างเงี้ยบ้านจะโยกไปโยกมาได้เนี่ยเสียบเข้าไปเลย อันนี้คือรีโมทนะทุกคนนะแล้วก็ถุงมืออีกแล้วมือสองอันนะฮะแล้วก็เอ้ยนี่ที่เด็ดอยู่ตรงนี้นี่ ต้นกล้าต่อไปเราจะไม่ติดตมอีกแล้ว หนักหนักหนัก โอ้ เนี่ยเป็นวินหน้านะครับผม ADM นะทุกคน 12,000 ปอนด์นะทุกคนเป็นสายผ้านะฮะทุกคนนี่เป็นสายผ้านะเห็นไหมเป็นสายผ้าไม่ใช่สลิงนะทุกคนนะไม่ใช่สลิงไม่ใช่ตัวแสดงแทนด้วยนะทุกคนนะแล้วก็มีอะไรมาอีกอันนี้ จะเป็นกล่องรีโมทคอนโทรลหรือเปล่าน่าจะใช่กล่องควบคุมนะคือแบบว่าตอนนี้กูแบบว่ากูรู้สึกตื่นเต้นแบบรู้สึกตื่นเต้นกับอะไรที่มันใหม่ๆอ่ะทุกคน ไม่ใช่เช่นเนี่ยเล่นรถเนี่ยอะไรที่มันใหม่ๆอ่ะรู้สึกตื่นเต้นนะทุกคนนะคือแบบว่าเราเล่นมาหลายอย่างแล้วอันนี้ก็แบบว่าเป็นสิ่งใหม่ๆที่ผมได้เล่นนะฮะมันก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะเพราะว่าเราเล่นมาหลายอย่างแล้วเราก็แบบเฉยๆไงแต่เรามาเจอสิ่งใหม่ๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นไว้ล็อกนิ้วอย่างงี้มั้ยใช่ไหม นี่เล่นอย่างนี้นี่ของเล่นนี่ เดี๋ยวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกล่องควบคุมนะทุกคนหรือเป็นกล่องไว้ต่อรีโมทนะครับผมที่เราจะกดจากข้างนอกรถนะทุกคนนะนี่กดจากข้างนอกรถเราก็มาเสียบตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดขึ้น out in นะครับประมาณนี้แต่ว่าความพิเศษของ winch ตัวนี้มันคือ winch ไฟฟ้านะครับแบบ wireless เราสามารถห้อยคอเลยเราไม่ต้องเอาตัวนี้มาต่อแล้วเราก็กดงี้งืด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 อย่างนี้นี่คือข้อดีของมันเลยของ winch ADM ตัวนี้นะทุกคนนะแล้วก็อุปกรณ์มีไม่เยอะนะครับทุกคนอันนี้เป็นสายดิน2เส้นสายไฟ2เส้นนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราไปประกอบเลยดีกว่านะครับไปประกอบดูว่ามันจะเข้ากับรถเราได้หรือเปล่านะทุกคนนะไป นี่
ครับขอดูหน่อยพี่
คนหล่อของเราคนหล่อของเราคนหล่อของเราคนหล่อเรา <laughs> ก็จะมีนี่ มีไอ้นี่
อันนี้สแนปบอกครับผม
อ่าฮะแล้วก็ มีไอ้นี่
เมก้าครับ
ฮะอันนี้เขาเรียกว่าโอเมก้าเหรอหรือว่าที่ห้อยเนื้อ
อยู่บน
โอเคครับแล้วก็อันนี้
อันนี้เอาไว้ใส่กับวินเชือกพี่
วิน โอเคครับแล้วก็มีถุงมือ
ถุงมือเอาไว้ลากพี่
แล้วก็มีเชือกนี่
เชือก3 เมตรป่ะ
น่าจะใช่นะ ใช่ครับ
โอเค
อันนี้คือครบแล้วก็จะมีถุงกระเป๋าสีดำ
แล้วก็ถุง นี่แหละพี่แล้วพี่ก็เอาใส่ไว้ในถุงเนี้ย
โอเค
แสดงว่า เขารวมแล้วก็ไม่ได้ใส่พี่เอาไปใส่ถุงเอาเองแล้วกัน
ได้เขาไม่ได้ใส่ถุงมาไงเขาแบบว่ายัดยัดยัดมา
ยัดมาใช่ป่ะ
ใช่
ครับเพราะว่ามันน่าจะขนส่งไง
โอเคครับขับดีไหมรถน่ะ
จะได้ไม่เปลือง แล้วแต่วินนะพี่แกยัง
วินอยู่นี่
โอเควินเชือกได้
เดี๋ยวจะติดตั้งลองดู
เดี๋ยวไปลอง test ไฟแล้วก็ถ่ายวิดีโอก็ได้พี่มีปัญหาอะไรก็บอกผมแล้วกัน
ได้ครับผมโอเคโอเคเยี่ยมขอบคุณครับ
ได้
A few moments later.
โอเคครับคุณดูตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยตั้งเสร็จแล้วคือแบบว่า
อะไร
วันนี้เขาทำทั้งวันเลยมาเขาเห็นเบอร์มือเลยมาเบิ่งเขาจะอยากพี่เซ็นให้นี่ นี่ นี่ นี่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 
เออ แล้วยังไง
สุดยอดละวินนี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเราเปิดให้ดูไร้สายด้วยนี่เปิดปุ๊บกดเอามา คือต่อไปรถจะไม่ต้องติดโคลนอีกแล้วจะไม่ต้องติดตมอีกแล้วคือเราผูก
ไม่ต้องยาวเท่าไหร่
นะ
เท่าไหร่
ก็ซื้อกับยิ้มมา 20,000
แค่นี้นะ20,000
อันนี้ถูกนะนี่ของยิ้มใส่เป็นแสน
โห
ใช่อันนี้ถูก
เงินเดือนคนทั้งเดือนยังหาไม่ได้เลย
มาจะ present อะไรให้ดูทีนี้ไม่ต้องบ่นบ่นเยอะเกินไปแล้วบ่นแล้วมันได้อะไรซื้อมาแล้ว
ให้กูพูดบ้างสิ
ฮะ ไปลงไปลงเกียร์ เนี่ย ต่อไปนะเวลาเราไปห้างนะเวลาไปเดินห้างเดินอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่เอานี่ห้อยคอไว้แล้ว
อ๋อแล้วก็ดึงอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้
เอาก็ดึงไม่ได้
แล้วล่ะรถคันไหนแบบว่ามันจอดกวนเราน่ะเราก็แค่ดึงมันออกมา
อย่างนี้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 
อะไรไม่เอาไม่ยา ถ้ารถคันไหนมันแบบว่าเราไม่มีที่จอดใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่มีที่จอดเราก็แค่ลากมันออกมาเราลากมันออกมาแล้วเราก็เกี่ยวมันเข้าไปซะ เนี่ยเราเกี่ยวมันไปเลยนี่เวลาไปอันนี้คือไปแบบว่า
จะโดนหมา
ที่จอดนะแล้วก็ดึง มันเลยเนี่ย นี่ดึงอย่างนี้เลย เนี่ยดึงมันมาเลย
โอ้โห
เห็นไหมเราก็ดึงมันออกไปแล้วเราก็จอดแทนข้อดีเห็นไหมมันดีครั้งเลยที่เห็นดูมันไม่ฟังเลยเวลา present เนี่ย 20,000แต่ถ้าเกิดว่าเวลาไปห้างใช่ไหมใช้เธอลงไปลากรถเขาออกได้ไหมเข็นออกไม่ได้อันนี้แบบ เนี่ย เห็นไหม
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ เนี่ยพอลากเสร็จปุ๊บเราก็แค่ถอดออก จบข่าว แค่นี้แล้วเราก็เก็บ จบ เป็นไง ดีไหม
ว่างนะ
ก็ว่างไงไม่ว่างทำไม่ได้นี่กูทำทั้งวันโอเคนะครับทุกคนสำหรับใครนะครับที่ไม่กลัวเมียนะครับผมก็บอกเลยว่าพี่คนหนึ่งแหละที่ไม่กลัวเมียเพราะว่าพี่ได้สันดานของยิ้มมันมาเยอะอะครับทุกคนครับวันนี้ก็แบบว่าซื้อของต่อหน้าเมียแล้วก็ติดตั้งมาวันหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไปห้าง ADM ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ด้วยนะครับผมเบียนซ่าชาแนลพาเที่ยวอะไรก็ไม่รู้นะฮะทุกคนนะแล้วก็ขอบคุณพี่ชาติด้วยนะครับที่ให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยเพราะว่า พี่ก็พร้อมที่ไปเข้าป่าแล้ววันนี้พี่รถพี่มันก็เสร็จแล้วแต่ว่าไอ้ห้อยหม้อเนี้ยเกะกะตากูชิบหายเลยเอาออกก็ไม่ได้แล้วทุกคนมันเป็นหม้อลมแวคกัมนะทุกคนนะสำหรับเครื่องยนต์นะทุกคนเราออกไม่ได้ด้วยเราก็ต้องหาอะไรห้อยคืนเหมือนเดิมทุกคน อย่าลืมแอปไปเล่นเกมด้วยที่นี่ที่เดียวของแท้แน่นอนมาจากลาสเวกัสมีใบ cer รับรอง TAZ1688 นะทุกคนนะ add เข้าไปเลยแอดมินบริการ 24 ชั่วโมง ใครที่ชื่นชอบ add ไปตอนนี้ บอกเลยเป็นล้านเขาก็จ่ายนะครับทุกคนนะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคือแบบว่ามันเท่ต้นกล้ามันเท่ครับ มันเท่มากเลยอะครับ